สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูแวว ครูพจนีปัญญาเสน ในวิชาภาษาไทย เรื่องการฝึกประสมคำสระแอะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็จะมีตัวชี้วัดดังนี้ 1. อ่านออกเสียงคำคล้องจองและข้อความสั้นๆ 2. บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน 3. คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด 4. เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ 5. ตอบคำถามและเล่าเรื่องที่ฟัง และดูทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง 6. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ สำหรับเนื้อหาบทเรียนนะคะ ก็จะมีดังนี้คือ ความรู้เรื่องสระแอะ ฝึกอ่านสะกดคำสระแอะ และใบงาน ความรู้เรื่องสระแอะ สระแอะ เป็นสระเสียงสั้น สระแอะ ประกอบด้วย สระแอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น กอแอะแกะ สระแอะ เมื่อมีตัวสะกด จะใช้รูป ดังนี้นะคะ ก็จะมีสระแอ แล้วก็ไม้ไต่คูเช่น กรอแอะนอแกรน ในวงเล็บนะคะ ไม้ไต่คูเรียกว่าไม้ไต่คูเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น วิธีเขียนสระแอะ ให้เขียนสระแอก่อน โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วจึงเขียนสระอะ หรือไม้ไต่คูโดยเริ่มจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกัน ตามลูกศรดังนี้นะคะวิธีเขียนสระแอะที่ถูกวิธี นักเรียนจะเริ่มเขียนจาก เราดูภาพข้างบนก่อนนะคะ นักเรียนลองฝึกใช้นิ้ววาดในอากาศก่อนนะคะ เราจะดูจาก อะไรคะ ลูกศรใช่ไหมคะ เริ่มจากลูกศรก็คือเลข1เขียนหัวของเจ้าสระแอ นะคะ และตามมาด้วยสระอะข้างหลังก็จะได้สระแอะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็เขียนจากเลข1นะคะ เขียนหัวสระแอก่อนนะคะ แล้วก็มาเขียนไม้ไต่คู้ตามลำดับเลขเลยนะคะ สำหรับ ข้างล่างเราจะไว้สำหรับเขียน สระแอะแทนคำที่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนจำไว้นะคะ อย่าลืมฝึกเขียนลงในสมุดนะคะ เขียนตาม เขาเรียกเขียนในบรรทัดนะคะ ให้ตรง ให้เต็มบรรทัดนะคะ คัดลายมือให้สวยๆนะคะ ฝึกเขียนหัวให้กลมๆนะคะ เวลา เราเขียนสระหรือว่าเขียนพยัญชนะ เราจะต้องเริ่มเขียนจากหัวก่อนทุกครั้งนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำสระแอะกันนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำสระแอะ ก็จะเริ่มจากคำว่าแฉะ สะกดว่า ชอแอะแฉะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ต่อไปคำว่าแซะ สะกดว่าซอแอะแซะ คำต่อไปคำว่าแคระ สะกดว่า คอรอแอะแคระ ฝึกอ่านสะกดคำสระแอะกันต่อนะคะ คำแรกนะคะคำว่าแหยะ สะกดว่าหอยอแอะแหยะ ต่อไปคำว่าแข็ง สะกดว่าขอแอะงอแข็ง คำต่อไปคำว่า แกรน สะกดว่า กรอแอะนอแกรน นักเรียนสังเกตนะคะว่าคำ ที่ มีสระแอะนะคะคำที่ประสมด้วยสระแอะถ้ามีตัวสะกดนะคะ สระอะข้างหลังก็จะเปลี่ยนรูปนะคะ เป็นไม้ไต่คู้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตแต่ละคำนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำสระแอะกันต่อนะคะ คราวนี้คุณครูมีรูปภาพมาด้วยนะคะ รูปภาพประกอบคำให้นักเรียนสังเกตคำสังเกตความหมายของรูปภาพของคำแต่ละคำนะคะ ว่าตรงกับภาพอะไร คำแรกนะคะ ตัวขาวๆคำว่า แกะ ต่อไปภาพข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นรูปของ ถั่วแระ ภาพต่อมานะคะ รองเท้าแตะ แล้วก็เด็กนะคะ เด็กก็จะมีผมแกละ ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระแอะ เรามาฝึกนักเรียนอ่านตามครูนะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ทีละคำทีละคำ เริ่มคำแรกนะคะ พอแอะแพะ คอแอะแคะ งอแอะแงะ ตอแอะแตะ ทอแอะแทะ นอแอะแนะ บอแอะแบะ มอแอะแมะ ยอแอะแยะ รอแอะแระ ลอแอะและ วอแอะแวะ สอแอะแสะ หอแอะแหะ อแอะแอะ กอลอแอะแกละ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านได้ยังคะ ถ้านักเรียนนะคะยัง อ่านไม่ได้หรืออ่านยังไม่คล่องนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับนะคะ มาดูคลิปนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ จะได้อ่านเก่งๆนะ ให้นักเรียนฝึกด้วยนะคะ นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระแอะ คราวนี้นะคะ เรามาฝึกอ่าน ประโยคของคำที่มีสระแอะกันนะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังประโยคละ2ครั้งนะคะ นักเรียนอ่านตามครูทีละประโยคนะคะ ประโยคแรก แกะร้องแบะแบะ แกะร้องแบะแบะ น้องหัดเดินเตาะแตะ น้องหัดเดินเตาะแตะ น้ำฝนแคะขนมครก น้ำฝนแคะขนมครก เขามีร่างกายแคระแกรน เขามีร่างกายแคระแกรน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ย้อนกลับไปอ่านนะคะ ฝึกอ่าน ให้เก่งๆนะคะ เสร็จแล้ววันนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียน นะคะ เป็นใบงานสระแอะ ให้นักเรียนคัดนะคะ คัดตามรอยเส้นประนะคะ สระแอะ และฝึกอ่านนะคะ ฝึกเขียน ตามจุดนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนตามรอยข้างหน้านะคะ เส้นประ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ลายมือสวยๆ เขียนหัวทุกครั้ง นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ สวมแมส แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ